เขาได้กล่องสุ่มเบบี้ทรีมาเป็นคอลเลกชันมาการอง ตามแบบ
มีทั้งหมด 20 เสื้อให้เลือกแล้วก็ 12 ตัวให้เลือกแล้ว secret มันมีบวกกับ secret มันเป็น 13
ตัว secret มี1ใช่ไหมรุ่นนี้ เราจะมาดูกันว่าเซฮายจะได้ลูกตาอะไร
เปิดกัน
ทุกคนเหรอเอ้ยเดี๋ยวเซอร์ไพรส์มากเขาแอบซื้อชุดอะไรนะชุดมาเปลี่ยนด้วย เฮ้ยดูการ์ดก่อนดูการ์ด
การ์ด
ไม่เอาไม่ดู
ฮะ
นะขอดู
ไม่ดูสี
ให้พี่
กัน
อะไรได้ตัวสีอะไร
ไฮ
HarpHi TV HarpHi TV
เดี๋ยว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีจ้าเซฮายจ๋าคลิปนี้เซฮายมาที่ไหน
เปิดเบบี้ที
ฮะทุกคนอย่าเพิ่งดิเซฮายรีบมากทุกคนเขาได้กล่องสุ่มเบบี้ทรีมาเป็นคอลเลกชันมาการอง เป็นมาการอง bunny ใช่ไหมไฮ อะตามแบบ
มีทั้งหมด 20 เสื้อให้เลือกแล้วก็ 12 ตัวให้เลือกแล้ว secret มันมีบวกกับ secret มันเป็น 13
ตัว secret มี1ใช่ไหมรุ่นนี้แล้วก็มี 20ชุดให้สุ่มมี20ชุดให้สุ่มแล้วก็มีสีให้สุ่มกี่สี12ไหม
มาเปิดกัน ฮะ
สุ่ม12สี
ใช่แล้วมาเปิดกัน
แล้วเราจะมาดูกันว่าเซฮายจะได้ลูกตาอะไร ทุกคนเหรอเอ้ยเดี๋ยวเซอร์ไพรส์มากเขาแอบซื้อชุดอะไรนะชุดมาเปลี่ยนด้วย
อือฮึชุดที่ไฮอยากได้
มาการองรุ่นนี้มาการองรุ่นนี้จะมีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอม
ตัวที่ไฮอยากได้คือตัวสีขาวแล้วก็ชุดที่ไฮอยากได้คือ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีกลิ่นหอมไหมนะ
ชุดอันนี้
ฮะ อ่ะชุดที่ไฮอยากได้คือชุดไหน
ชุดสีน้ำเงิน
ชุดสีเนี้ยนะ
อ่ะฮะ
มาดูกันว่าเซฮายจะได้ชุดอะไรนะทุกคน
มันเป็นชุดกะ มาเปิดอันนี้ก่อน
เอามา เรามาลุ้นฮามาลุ้นกับน้องเร็วฮาลุ้นมาก ฮาแม่ลุ้นมาก ฮาแม่ลุ้นมาก
ดูเลย
ฮะทุกคนรู้ไหมว่ากล่องสุ่มเบบี้ทรีอันนี้เป็นกล่องสุ่มกล่องแรกของเซฮายเขาไม่เคยซื้อเลยทั้งๆที่คนอื่นซื้อไปเยอะแล้วแต่นี่คือครั้งแรกของเขา
รู้
เคยซื้อแค่ของปลอม
จริงอะของปลอมเคยซื้อด้วยเหรอ
มั่วอะไร มั่วอะไรเมื่อคืน
เมื่อ ไหร่
เมื่อไหร่ก่อน
ก็ตอนแม่ไปกรุงเทพ
ฮะ
แม่ซื้อมาให้
อ๋อเหรอ
อ่ะฮะเบบี้ไฮได้ตัวแพนด้า
ฮะ
อ๋อพวงแจ
อ่ะฮะ
ฮะจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยดูการ์ดก่อนดูการ์ด
การ์ด
ไม่เอาไม่ดู
ฮะ
นะขอดู
ไม่ดู
ให้พี่ฮาร์ปดูให้พี่ฮาร์ปดูให้ไม่ต้องดูให้พี่ฮาร์ปดู
ให้พี่ฮาดูทีหลัง
ไม่พี่ฮาร์ปดูแล้วพี่ฮาร์ปจะไม่บอกให้พี่ฮาร์ปดู
ไม่ให้พี่ฮาดูทีหลัง
เอาให้พี่ฮาร์ปลุ้นการ์ดก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่
เฮ้ยทุกคนตอนนี้แม่ลุ้นกับเซ
อี
เอาการ์ดมา
ฮายมากเลยนะเนี่ย
นั่งลงทับการ์ด
นะ
ไม่
นะ ให้ขอดูกัน
ได้ตัวสีอะไรได้ตัวสีอะไร
ไฮ ไฮ ขอให้ได้ตัวที่โซชอบ
ไฮอยากได้ตัว
ฮะ
ไฮอยากได้ตัวดิ้นตาได้
เอาดูสิ
มันกิ้งตาได้ปะ
ฮะ
เอาดูสิ
ฮะ ตัวไหนเทียบก่อนพี่ฮาร์ป พี่ฮาร์ปเทียบก่อน
เอ๊ะนะ
ตัวสีเหลือง
ตัวสีเหลืองไหนอะ
เหลืองกิ้งตา
ขอดู
ตัวหนึ่ง
ไม่
อุ้ยเซฮายระวังล้ม
ให้พี่ฮาร์ปแซงได้ตัวนี้มันตามการ์ดเลยการ์ดมันติ้นตามไม่ได้
อ๋อ
ขอดูนี
เนี่ย
่อันนี้ดูการ์ดก่อนนะทุกคน นี่คือตัวนี้ที่เซฮายได้นะทุกคน
ให้ ขอให้กิ้งตาได้ไหม กิ้งตาได้ไหม
กิ้งตาได้ปะ
ได้ ให้ชอบตาอย่าง
อ่ะ
แม่นี่
นี้
เรามาดูก่อนได้ชุดตัวไหนได้ชุดไหนอ๋อ
ต่อไปมาลุ้นเสื้อ
เดี๋ยวเขาได้ชุดนี้นะทุกคนนี่เขาได้ชุดนี้
มันสามารถแกะเสื้อได้
ได้ตัวสีเหลืองนี้เอามาดูของจริงก่อนดิของจริงยังไม่เจอเลย
นี่
ไม่อยาก
ของจริงยังไม่เจอน้องเลยฮะ
ถอดเสื้อ ถอดเสื้อ
ขอดูน้องก่อนหอมไหม
หอม
ฮะ
กินเหมือนคัพเค้กมากะลอง
กินเหมือนคัพเค้กมาการอง
ดมดู
ฮะ หอมใช่ปะให้พี่
ให้แม่ดมสิ
มันตัวเล็กแต่มันเป็นของ
อาดมดิ
อุ้ยกลิ่นอย่างหอม
ฮะกินอย่างหอมเหรอ
แม่ดมดู
ฮะให้แม่ดม เฮ้ยทุกคนกลิ่นหอมมากทุกคน
แล้วนี่คือพวงกุญแจที่ได้มา
ทุกคนน้องกลิ่นหอมมากขอดูจริงๆจังๆหน่อยสิแม่ขอดูหน่อย
นี่ จะถอดเสื้อ
เอ้าเซฮายถอดชุดมันไปแล้วทุกคน
เร็ว
นี
นี่ มันนุ่ม
่ มาการอง rabbit เอ้ยมาการอง
ต่อไปมาสุ่มชุด
bunny มาการอง bunny ใช่ปะ
อย่าลืมนะมีชุดให้สุ่มด้วย
ฮะอุ้ยทุกคนน่ารักมากดูน้องใกล้ๆดูตาลูกตาดูลูกตาก่อนมันกลิ้งได้ปะ
กินได้
ให้แล้วก่อน
เฮ้ยลูกตามันกลิ้งได้ทุกคน ดูข้างหลังนี
มันมี่ค่ะให้ชอบตัวกระต่ายแล้วให้ชอบกินมากะลอง
ฮะ เซฮายเขา อยากไปทำพวงกุญแจว้ามันกลิ้งลูกตาได้จริงๆด้วย
นี่
อ่ะเซฮาย
จะห้อยไปโรงเรียน
อันนี้คือชุดที่เซฮายได้อันนี้คือชุดที่เซฮายได้นะทุกคน
ไม่ใช่สุ่มห่อนี้นะห่อนี้ยังไม่
มา
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
แกะ แล้วค่อยใส่ทีหลังมา
อ่ะทุกคนเรามาแกะอะไรนะซอง อ่ะทุกคน
มีทั้งหมด
10 ชุด10
10
มี10ชุดให้เลือก
มี10 ชุดมี 10ชุด
ตัวนี้มันเหมาะกับกล่องสุ่มของพี่ฮาร์ป
อ่ะมี10 ชุดให้สุ่มเรามาแกะกันนะจ๊ะทุกคนว่าเซฮายจะได้ชุดอะไรให้น้อง
มาแกะกัน ว้าวได้ชุดที่เข้ากับน้อง
<laughs> เดี๋ยวอย่าบอกว่าซ้ำชุดซ้ำหรือเปล่าชุดสีเหลืองอ่ะมันเป็นสีเดียวกันกับตัว
ไม่ แล้วมันอันนี้มันเป็นสีเหลืองเข้มหน่อย
มีหมวกไหม
เขาได้ชุดสีเหลืองทุกคน
ไม่มีบอก
เซฮาย
แม่ชุดนี้ไม่มีบอก
ซื้อชุดมาชุด 100 บาท
แม่ชุดที่ใครได้มันไม่มีบอก
มันไม่มีบอกตามแบบใช่ปะ โอเค เนี่ยทุกคนเขาได้ชุดมา100 บาทนะแต่เขาได้สีเหลืองนะทุกคนนี่อุ้ยชุดน่ารักอยู่นะลองใส่ให้น้องไหมลองใส่ให้น้องไหม
มันอาจจะเป็นชุดสีเขียว นะฮะ
โอเคพี่อาร์ตให้น้องลองใส่ก่อน
นี่
พี่อาร์ตให้เซฮายลองใส่ก่อน
ให้นึกว่าไฮจะได้ตัวดิ้นตาไม่ได้แต่ว่าไฮชอบตัวดิ้นตาได้
โอเคเอาเซฮาย ใส่ชุดให้น้องเร็ว
ให้เป็นไฮเขย่าเพราะว่าไฮอยากได้ตัวสีเหลืองอุ้ยมันหมุนเฮ้ยหมุนเท้าได้
เอาใส่ เฮ้ยเท้าน้องหมุนได้
มือหมุนได้เหมือนกัน
มือหมุนได้โอเค เซฮายเขาจะเอาห้อยกระเป๋าไปโรงเรียนนะทุกคน
โอ้ไม่ได้นะ
ได้สิน่ารักมาก
ได้แต่คุณครูจะไม่รับผิดชอบ
ก็ใช่ก็ไม่เป็นไรไง
ขนาดทบายยังห้อยไปได้เลย
เป็น
เซฮายก็ต้อง take care ดูแลของตัวเองไงคะ
ถ้ามันเสียหาย
เสียหายก็ต้องยอมรับเพราะว่าตัวเองอยากเอาไปเองเซฮายก็ต้องยอมรับ
อะอย่างไร
เอาทำยังไงเนี่ย
เซฮายใส่ชุดให้น้องไม่เป็นทุกคน
เออ
เมื่อกี้กับด้านมาค่ะ ปึ๊บ ยังไงใส่ขา ไม่ใช่ขานุ่มมากเลย
เป็นไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ย เป็นไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ย
เชฟ
เอา โอ้ย นั่นน่ะ
นี่เขามีชุดเปลี่ยนแล้วนะ เป็น2ชุดนะจ๊ะทุกคน
นั่นน่ะ รอนานจุงเลย
ใส่เป็นไหมพี่อาร์ตช่วยใส่ไหมชุดมันใหญ่กว่าน้องเปล่า
ได้แล้ว ได้แล้ว
ชุดมันใหญ่กว่าน้องเปล่า
พอดี
ฮะ
พอดี
พอดีไหม
อ่ะฮะ แต่มัน
พอดีไหม
ใหญ่
ใหญ่กว่าเหรอ
ทำอย่างนี้ก็ได้
<laughs> เดี๋ยวต้องเอาไปปรับแต่งเองอ่ะทุกคนชุดมันใหญ่กว่านิดนึง
มาเร็ว
อ่ะก่อนจะไปมาโชว์น้องกับหน้าของเซฮายหน่อยสิ อันนี้จ้าโอ้ยน่ารักมากกลิ้งตาตากลิ้งด้วยได้ตากลิ้งด้วยใครชอบ
ใครชอบ อันนี้มันเป็นตาลูกเกี้ยวหรือไง
อือหือ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นเซฮายจะมี plan ว่าเซฮายมีการวางแผนว่าจะซื้ออีกกล่องด้วยนะทุกคนอีกประมาณ2อาทิตย์เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าเขาจะเลือกคอลเลกชันไหนของ Baby Three
ถ้าจะเอา
โอเคไหม
ลัคกี้แคท
โอเค
ไม่
ฮะ
มี3กล่องใหญ่
เขาจะเอา V3 กล่องใหญ่สุดทุกคน <laughs> อ๋อเขาจะเอาคอลเลกชันใหม่ล่าสุดตอนนี้เป็น
พูดเล่นเอาลัคกี้แคท
Lucky Cat นะทุกคนใช่ปะ
อ่ะฮะ
รออยู่
วิ
โอเค ไปแล้วนะ
ถ้าอยากได้ตัวสีเขียว
เซฮาย
อันที่สอง
สำหรับคลิปนี้เราไปแล้วทุกคนถูกใจยังถูกใจยังกลิ่นน้องหอมมากกลิ่นน้องหอมมากชื่นใจมากหอมม
รออยู่
อันนี้จุดมันเป็นสีชมพู
ากอ่ะขอดูน้องใกล้ๆซิกลิ้งตากลึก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 
แล้วก็อันนี้มันเป็นหัว
ไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย
มาดูของพี่ฮับกันเลย
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ